สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่เหมียวน้องป๋อค่ะวันนี้แม่เหมียวมีวิธีพับเหรียญโปรยทานนะคะดอกเบญจมาศมาแนะนำค่ะ วันนี้นะคะใช้ริบบิ้นเบอร์2นะคะจำนวน4เส้นค่ะความยาวนะคะอยู่ที่เส้นละ30เซนติเมตรค่ะ ตัดปลายริบบิ้นทั้ง2ด้านให้ได้ลักษณะแบบนี้นะคะแล้วก็ เรียงทั้ง4เส้นให้เสมอกันค่ะวัดลงไปที่ความยาวนะคะ9เซนติเมตรค่ะ จับตรงรอยพับค่ะเส้นที่1เป็นฐานค่ะ ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบนเสมอค่ะ เส้นต่อมาเส้นที่2ค่ะ จับตรงรอยพับนะคะเอามาคล้องเส้นที่1ค่ะ ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบนเสมอค่ะ เส้นต่อมานะคะ จับตรงรอยพับค่ะ ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบนเสมอนะคะ เอามาคล้องเส้นที่2ค่ะ ต่อมาค่ะเส้นที่4ค่ะ จับตรงรอยพับนะคะสอดมาจากทางซ้ายมือค่ะ สอดผ่านเส้นที่1มาค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นให้กว้างๆค่ะกางออกนะคะรวบปลายหางของเส้นที่3ใส่ลงไปค่ะ ใส่เหรียญค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนพับลงมาด้านล่างค่ะ ริบบิ้นจากทางขวามือพับมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นจากข้างล่างพับขึ้นไปด้านบนค่ะ ริบบิ้นจากทางซ้ายสอดผ่านมาทางขวาค่ะ เสร็จแล้วให้เราพลิกกลับด้านค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนสอดลงมาด้านล่างค่ะ ริบบิ้นจากทางขวามือสอดมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นจากข้างล่างสอดขึ้นไปด้านบนค่ะ ริบบิ้นจากทางซ้ายสอดผ่านมาทางขวาค่ะ เสร็จแล้วให้เราพลิกกลับด้านขึ้นมาค่ะ แม่เหมียวเริ่มเส้นที่ชี้ขึ้นไปด้านบนนะคะ ให้เราจับปลายริบบิ้นมาทางขวา แล้วก็จับปลายริบบิ้นนะคะกลับมาทางซ้ายนะคะ หลังจากนั้นพับเส้นริบบิ้นลงไปด้านล่างค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงเส้นนี้ค่ะ ดึงออกมาค่ะ เส้นที่เราจะทำเส้นต่อมาคือเส้นนี้จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปค่ะ พับมาทางขวานะคะ นำปลายริบบิ้นกลับมาทางซ้ายค่ะ พับเส้นริบบิ้นกลับลงไปด้านล่างค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงเส้นนี้ค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ เส้นต่อมาคือเส้นนี้ค่ะจับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปค่ะ พับเส้นริบบิ้นนะคะมาทางขวา นำปลายริบบิ้นนะคะ กลับมาทางซ้ายค่ะ พับเส้นริบบิ้นกลับลงไปด้านล่างค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ เส้นต่อมาเส้นนี้ เส้นริบบิ้นที่ชี้ขึ้นไปด้านบนพับเส้นริบบิ้นกลับมาทาง นะคะมาทางขวามือเอาปลายริบบิ้นกลับมาทางซ้าย พับเส้นริบบิ้นกลับลงไปด้านล่างค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะขั้นตอนต่อมาค่ะแม่เหมียวเริ่มทำจากเส้นนี้ จับเส้นริบบิ้นนะคะพาดขึ้นมาด้านบนนะคะ ปลายริบบิ้นเราจะชี้มาทางขวา ม้วนตรงกลางเส้นริบบิ้นค่ะนะคะเข้ามาด้านในหนึ่งรอบค่ะ สอดลงไปที่ฐานนะคะหน้า เนี่ยค่ะตรงกลีบดอกนี้ค่ะ สอดลงไปตรงกลางค่ะ ปลายริบบิ้นทะลุออกด้านล่างค่ะ ทะลุออกนี่นะคะดึงออกมาค่ะ เส้นต่อมาเส้นนี้จับตั้งฐานริบบิ้นนะคะขึ้นไป พับเส้นริบบิ้นกลับมานะคะ พับเส้นริบบิ้นขึ้นมาด้านบนนะคะทางขวามือ แล้วก็ม้วนปลายริบบิ้นเข้ามาด้านในหนึ่งรอบค่ะสอดลงไปที่ฐานตรงเส้นนี้ค่ะ ดึงออกมาค่ะ เส้นต่อมานะคะเส้นนี้ค่ะ เส้นริบบิ้นนะคะขึ้นมาด้านบนนะคะปลายริบบิ้นชี้มาทางขวาเราจะม้วนปลายริบบิ้นเข้าไปด้านในหนึ่งรอบค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ เส้นต่อมาเส้นสุดท้ายนะคะตัดตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไป พับเส้นริบบิ้นนะคะให้ชี้มาทางขวามือ ม้วนปลายริบบิ้นเข้ามาด้านในค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ พลิกกลับด้านนะคะ ริบบิ้นจากด้านบนให้เราสอดลงมาด้านล่างค่ะ ริบบิ้นนะคะจากทางขวามือสอดมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นนะคะจากข้างล่างสอดขึ้นไปด้านบนค่ะ จากทางซ้ายสอดผ่านทางขวาค่ะ เสร็จแล้วก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้งค่ะ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องแม่เหมียวน้องป๋อด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดี